สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอ้อนพาทุกคนมาอยู่ที่พูลวิลล่าพัทยานะคะ บอกเลยนะคะว่าที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราเนี่ย love แล้วก็ประทับใจมากๆทุกคน เพราะว่าที่นี่นะคะ มีการตกแต่งดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากๆ เพราะว่าทั้งภายในรีสอร์ทนะคะ แล้วก็ภายในห้องพักเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหมืองแร่ในแอฟริกาเลยนะคะ ก็เลยทำให้ที่นี่นะคะ ได้กลิ่นอายของความเป็นซาฟารีนิดๆนะ แล้วก็มีความเป็น tropical หน่อยๆ เพราะว่ามีเมฆไม้เขียวชอุ่มเต็มไปหมดเลยทุกคนจะบอกว่าเข้ามาที่นี่ก็คือได้ feel เหมือนแบบเฮ้ยเราไปซาฟารีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็มีความหรูหรามากๆนะคะ ถือเป็นพูลวิลล่าหรูที่ทุกคนจะต้องมาสักครั้งเลยค่ะ โดยไฮไลท์หลักของที่นี่นะคะ ก็คือห้องพักเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำอยู่ในห้องพักเลยนะคะ โดยห้องพักที่เราพักในวันนี้นะคะ คือ Emerald One Bedroom Pool Villa นั่นเองนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ให้เราแช่ฟินๆแบบนี้ได้เลย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ The Tam Restaurant นะคะ มาทานทาปาเซตนะทุกคนก็เป็นการกินแบบชิลๆนะคะ วันนี้ขอเป็นแบบเบาๆก่อนเนอะสำหรับใครนะคะที่มาเข้าพักวันที่เป็น weekday นะคะ ในช่วงนี้นะจนถึงกันยายนนะคะ เดี๋ยวอ้อนขึ้นรายละเอียดให้อีกทีนึงนะคะ จะได้รับฟรีไปเลยนะคะทาปาเซต1เซตเลยนะ เดี๋ยวอ้อนขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น Welcome Drink นะคะ จะบอกว่าสดชื่นมาก มีแบบเยลลี่ด้วย อร่อยมาก อันนี้นะทุกคนจะเป็นแบบเหมือนผ้ากุ้งนะคะ กินคู่กับแตงโม ซึ่งฉ่ำมาก ไม่คิดเลยว่าจะเข้ากันได้นะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆ อันนี้เป็นหมึกไข่น้ำดำนะทุกคน Morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าด้วย Floating Breakfast นะคะ ภายในห้องของเราเลยนะทุกคน นี่นะคะ feel ดีมาก ตื่นมาก็คือ โดดลงจากเตียงนะคะ แล้วก็ ทานอาหารเช้าได้เลยแบบนี้ ฟินมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Club Amethyst นะคะที่นี่นะคะจะช่วยผ่อนคลายให้ทุกคนนะคะ หายเหนื่อยจากการเมื่อยล้าปวดเมื่อยต่างๆนะคะ ที่นี่จะมีทั้งสปา มีออนเซ็นมีซาวน่ามี steam ครบเลยนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้เลยค่ะไปเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้นะคะเราจะไปซิ่งกันทุกคนที่นี่เขามีสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ยืมด้วยปั่นเล่นปะชมวิวกัน เอ๊ะไปยังไงนะ
อันนั้นคือคันเร่งใช่
อ๋อนี่ไงไปแล้ว โอ้มีไฟด้วยเปิดไฟด้วย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปทานอาหารเย็นกันนะคะ ที่ห้องอาหาร The Tram นะ ซึ่งจะบอกว่าภายในรีสอร์ทเนี่ยออนชอบมากๆเลยนะคะ มีความแบบร่มรื่นสุดๆ แล้วก็มุมไหนจะถ่ายรูปมุมไหนก็คือสวยทุกมุมนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะมากๆ ได้ feel เหมือนแบบเราอยู่ในแบบแอฟริกาใต้เลยค่ะไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน อาหารมาแล้วค่ะทุกคน จะขอลองอันนี้ก่อนเลยนะคะ น่าทานมากๆ อันนี้จะเป็น ไก่ย่างเบญจานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นซอสสูตรพิเศษของ The Gem เลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เขาบอกว่าอันนี้คือเป็น signature เลยนะคะ ขอจิ้มลงไปเลย ซอสดูแบบเข้มข้นมากๆ อร่อย อันนี้นะคะจะเป็นแหลมนะคะ ซึ่งเขาเอาไปผัดพริกเผาแบบ เป็นสูตรพิเศษเลย ซึ่งมีความแบบว่าเหมือนแกงไทยอะไรอย่างงี้เนอะเป็นการผสมผสานที่แบบ เจ๋งมาก แล้วหอมสุดๆ กลิ่นหอมมาก เขาย่างเนื้อแกะได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ซอสอร่อยมาก อันนี้จะเป็นปลาเก๋าน้ำขุ่นนะคะทุกคน ซึ่งก็จะเป็น feel เหมือนปลาเก๋านึ่งมะนาวอะไรอย่างเงี้ย มีความแบบบ๊วยๆนิดนึงนะทุกคน คือ ปลาเขาดูฉ่ำมาก อร่อย อาหารอร่อยทุกอย่างเลยอะ น้ำดีมาก เป็น feel ซีฟู้ด จัดจ้าน ที่นี่มีความแบบแกงไทยอาหารไทยอร่อยนะคะ สุดท้ายอันนี้จะเป็นแกงปูใบชะพู ซึ่งปูมาก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลย จะเป็นแบบ feel แกงใต้นะอันเนี้ย รสชาติดีมาก ได้ข้าวสวยร้อนๆนะ เราราดน้ำแกงนะ แวะมาสรุปก่อนกลับกันค่ะ ที่นี่นะคะบอกเลยว่าอ้อนกับไนท์เนี่ยประทับใจในหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ห้องพักนะคะ ห้องพักก็มีความ private ส่วนตัวแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเก๋แตกต่างไม่เหมือนใครจริง ๆ ทุกคนได้ feel แบบแอฟริกาใต้เหมือนเรามาแบบมาท่องโลกอีกโลกหนึ่งที่ไม่ใช่พัทยาทุกคน พอเดินออกจากห้องมาก็คือบรรยากาศดีมาก คือเขาแวดล้อมไปด้วยแบบธรรมชาติสีเขียวจริงๆอะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังหาโรงแรมที่ใกล้กรุงเทพเนอะแค่พัทยาเอง ขับรถมาแป๊บเดียวก็คือได้ feel แบบนี้เลยทุกคนบรรยากาศคือแบบ ดีมากๆ บริเวณนี้คือบริเวณหน้าห้องพักของเรานะคะ การบริการก็คือดีมากๆ service คือแบบดีมาก อันนี้เราประทับใจส่วนตัวเลยนะคะ มีสกูตเตอร์ให้เราอะขี่เล่นภายในโรงแรมได้ฟรี และที่สำคัญนะคะ ไฮไลท์หลักก็คือมีออนเซ็นทุกคนจะบอกว่าเป็นที่เดียวหรือว่าที่แรกๆในพัทยาเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ประสบการณ์การพักผ่อนแบบนี้สามารถแวะมากันได้นะคะ ที่ The Gem Mining Pool Villa พัทยาแห่งนี้ค่ะ มีห้องพักอีกหลากหลายแบบเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้สำหรับคลิปนี้เราสองคนต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย